สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับ somtawin Style by อาร์ทคือเก่าครับผมเกษตรรักรถนะครับผมมื้อนี้กะจิพักเรื่องรถไว้สก่อนนะครับผมมื้อนี้กะจิพายางเบิงสวนเนาะครับกะจิมีต้นบักทุเรียนเนาะครับผมกับมาเก็บบักฮุงนำกันนะครับผมพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
กำลังแตกใบอ่อนเนาะครับผมทุเรียนครับ ครับต้นสูงท่วมหัวนั้นเนาะครับผมคุณนะครับ บักทุเรียนหมอนทองเนาะครับผม ผมก็ปลูกไว้ หลายต้นอยู่ครับผมเบิ่งน้ำกันนะครับผมพี่น้องอันพ่อจะได้กินหน่วยบ่เนาะครับผมพี่น้อง มาเรียนรู้ไปน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับ พ่อได้อยู่ได้กินเนาะครับพี่น้องครับผมใครกว่าไปซื้อเขากินครับกินกับบ่อิ่มครับผมเบิดเงิน400-500ครับผม เทื่อกับเบิดเงินเป็นพันเนาะครับผม กินบ่อิ่มหรอกครับผมนอกจากปลูกกินเองครับพี่น้องครับผม บางคนถามว่าโอ้จิปลูกแค่ยังซื้อกินหลักกันแล้วเนาะครับผมกินกับกินบ่อิ่มเนาะครับพี่น้อง กินบ่อิ่มหรอกครับ ซื้อกินกินมื้อนี้แล้ววัด มื้อหน้าอยากกินอีกครับพี่น้อง ครับผม ถ้ามีของเจ้าของแล้วห่วย วิทย์กินมือใดก็ได้เนาะครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ หมักเงาะเนาะครับพี่น้องนี่ครับ สวนผมก็ที่หกแหน่จักหน่อยเนาะครับผมบ่ค่อยได้มาจักเทือครับผมต้นโดนเทือมานะครับ นี่ครับ หมักเงาะก็ใหญ่แล้วครับผมนี่ ครับพี่น้อง ต้นใหญ่เนาะครับผมอุดมสมบูรณ์ครับผมปีนี้น้ำดีนะครับฝนตกบ่เศร้าจักเทือเนาะครับ ทำให้ดินชุ่มนะครับผมก็ต้นไม้ก็งามเขียวงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ หก หญ้าหลายครับผม ไปครับผมพี่น้องเข้ามาเด็ดบักฮุงครับพี่น้องครับผมนี่ ครับ มะละกอฮอลแลนด์เนาะครับผมนี่ครับ ผมก็ปลูกไว้นะครับผมนี่ อยู่สวนเนาะครับปลูกไว้นะครับ ต้นคือสูงแท้พี่น้อง หาอย่างน้อมาเอาครับ โอ้ครับผมได้แล้วครับนี่ครับ หน่วยหนึ่งเนาะครับ เอาพอดีครับผมนี่โอ้ ไว้ยัก3 มือครับพี่น้อง พอดีกินครับ บักฮุงฮอลแลนด์นี่ครับผม เวลาเฮาบิดแล้วนะครับผมเฮาว่างไว้อย่าให้มันซ้ำเนาะครับ หนึ่งอย่าให้มันซ้ำ สองอย่าให้มันตกดินนะครับพี่น้อง ถ้าตกดินแล้ว3 มือเท่านั้นครับผม เวลามันสุกแล้วมันจะเป็นดำๆครับพี่น้องมันจะเป็นคือเละๆนี่ครับ มันก็สิบ่งามเนาะครับพี่น้อง เอาอีกครับผมพี่น้องนี่ หน่วยนี่คือใหญ่แท้ เอานี่ครับ นี่ครับพอดีครับผมพี่น้องนี่เหลืองๆครับ อัน บักฮุง ฮอลแลนด์นี่ครับผม ต้องมีสีเหลืองแหน่จักหน่อยนะครับผมเราจังทำการ บิดออกจากต้นได้เนาะครับถ้าบ่สั่นครับผม มันสิบ่หวานเนาะครับพี่น้อง ยังหน่วยหนึ่งเนาะครับผมนี่ครับแต่ว่ามันหน่วยหน่อยเนาะครับ เอาถึงบ่เนาะครับผมพี่น้องโอ้ยเอาบ่ถึงครับผมเอาไว้ก่อนเนาะครับพี่น้องครับ ไว้ก่อนเนาะครับมือหนาจังมาเอาครับผมนี่ หน่วยหน่อยๆทั้งนี้ครับผมนี่ครับ เอาบ่ถึงเนาะครับ ครับ หลายอยู่ครับพี่น้องครับผมนี่ ก็เป็นทุเรียนเฮาต้นหนึ่งเนาะครับพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะครับ ก็กำลังแตกยอดเนาะครับพี่น้องนี่ครับ ครับสูงประมาณหน้าอกครับผมนี่ ต้นนี้ก็สิสูงประมาณหน้าอกครับ ประมาณเมตรหนึ่งเนาะครับพี่น้องนี่ ครับ แต่ก็ปล่อยธรรมชาติเลยเนาะครับผม ก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งปานใดเนาะครับนี่ครับต้นทุเรียนนะครับถ้ามันอยู่โตแล้วนะครับผมก็สบายครับพี่น้องบ่ต้องไป อิหยังกับมันมากมายนะครับ บางคนใส่ปุ๋ยน่ะใส่ปุ๋ยนะครับผมเว้าถึงเรื่องปุ๋ยนะครับ <laughs> ผมไม่อยากกี่เว้านะครับผม บางคนหาปุ๋ยมาใส่นะครับผมใส่แล้วครับ ปุ๋ยบ่ถือทุเรียนตายครับผมพี่น้อง ถ้าปุ๋ยถือทุเรียนยั่งครับ ใส่หน้าใส่หลังครับผมพี่น้องเดี๋ยวก็หาอันนั้นมาใส่อันนี้มาใส่ครับผมใส่ไปใส่มาทุเรียนตายจ่อยเนาะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ปลูกธรรมชาติเนาะครับผมใส่แต่สูตรเสมอพ่อเนาะครับพี่น้องนี่ ซ้ำนี่ก็พ่อได้กินนะครับพี่น้องครับผมหมักทุเรียนครับผมไม่ต้องอีหยังมากมายเนาะครับ บางคนหาอันนั้นอันนี้มาใส่ใส่แล้วพอทุเรียน ยอดเน่า ยอดใหม่ยอดแห้งครับผมพี่น้อง นะครับ ใส่ทีเดียวแล้วเลยนะครับผม เดือนละเทื่อก็ได้เนาะครับ เบิ่งไปตามสภาพเนาะครับผมถ้าอยู่ก็อยู่ถ้าบ่อยู่ก็เอาบ่รอดก็ สักกี่ว่าจังไดเนาะครับทุเรียนเฮาก็ สมซื่อเนาะครับผมทุเรียนก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะครับผมเอาใจมันบ่ได้เนาะครับเพราะว่ามันติด หากมันติดเชื้อง่ายเนาะครับพี่น้อง นี่ครับต้นหนึ่งพี่น้องครับผมนี่ ยอดงามนะครับพี่น้องนี่ครับแตกยอด สวยๆเลยครับผมพี่น้องนี่ใบเขียวมั่นดีครับผม ครับ นี่ครับเบิ่งด้วยครับพี่น้อง เบิ่งซอยกันแล้วก็เรียนรู้ไปน้ำกันครับพี่น้องครับผมคนใดมักทุเรียนครับผมคนใดมักกินทุเรียนเนาะนะครับ ถือว่าบักทุเรียนนี่เป็น ราชาผลไม้เนาะครับพี่น้องไผปลูกได้ก็เก่งเนาะครับพี่น้อง ไผปลูกได้ก็ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ผมคนหนึ่งเนาะครับผมปลูกต้นไม้ครับผมมักท้าทายเนาะครับ อันไหนปลูกยากๆนี่ผมมักปลูกครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆผมบ่มักปลูกนะครับ ง่ายๆผมบ่มักปลูกเด้ บักม่วงสิครับผมบักม่วงผมประมาณ9ต้นเนาะครับ8ต้น9ต้นอยู่ในสวนนี่ครับผมมีแต่พันธุ์ดีๆครับผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับผม ขอโทษขออภัยเนาะครับเสียงรถดังเนาะครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับผมบักม่วงเนาะครับบัก ม่วงหรือว่าอันผลไม้แนวอื่นเนาะครับผมก็สิถ่ายแต่บักทุเรียนนี่ครับผมให้เบิ่งเพราะว่ามันเป็น ต้นไม้ที่ปลูกยากเนาะครับพี่น้องครับผมนี่มันเป็นต้นไม้ที่ปลูกยากแล้วก็เอาใจยากนะครับพี่น้องไผปลูกได้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ถือว่าเก่งเนาะครับพี่น้องครับผมไผปลูกได้เนาะครับ ผมก็ ยกมือให้เลยครับผมถ้าผู้ใดปลูกได้ครับผมนับถือเป็นอาจารย์เลยนะครับผมแล้วก็ สวนใหญ่ๆเนาะครับผมก็ ต้องยอมรับเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเก่งอีหลีครับผมพี่น้องที่ว่าสามารถเฮ็ด หน่วยเฮ็ดลูกให้เฮากินได้เนาะครับเพราะว่าผมปลูกนี่ก็ถือว่ายากครับผมพี่น้องหมักทุเรียนนี่ครับผมถือว่าเป็นราชาผลไม้เลยครับผม แล้วก็ปลูกยากมากๆเลย ผมยอมรับอีหลีว่าปลูกยากครับพี่น้องหมักทุเรียนถ้าเฮาเรียนรู้แล้วถ้าเฮารู้แล้วนะครับผม ก็บ่ยากเนาะครับแต่ว่าถ้าคนบ่เรียนรู้หรือว่าเอาไปปลูกเลยซื้อไปปลูกอยู่บ้านเลยจังซี่ครับผม ตาสีตาสาปลูกครับผมตายครับผมบ่ยั่งอย่าไปเสียเงินซื้อครับผมพี่น้อง ถ้าคุณบ่เรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้การปลูกก่อนเนาะครับผมว่าเฮ็ดจังใดครับผมเขาเจ้าเฮ็ดจังใดถ้าเฮ็ดเล่นๆนะครับผมอย่าไปเฮ็ดเนาะครับพี่น้องถ้าเฮ็ดเล่นๆแล้ว บ่ยั่งครับพี่น้องครับผมเสียเงินถิ่มมาซื้อเนาะครับ หมักทุเรียนนี่ครับ ต้องตั้งใจปลูกอีหลีแล้วก็ตั้งใจเรียนรู้อีหลีว่าเพิ่น เอาปุ๋ยสูตรใดนะครับผมแล้วก็ใส่ดินจังใดนะครับผม การใส่ปุ๋ยแบบใดฉีดยาจังใดเนาะครับอันนี้ผมปล่อยธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาได้พี่น้องนี่
ครับพี่น้องครับเว้าไปเว้ามาก็ค่ำมืดแล้วนะครับผมก็จะได้เตรียมตัวเมือบ้านนะครับผมพี่น้องครับผมบัดนี้ครับผม ก็จะได้เก็บบักฮุงนะครับผมขึ้นรถขึ้นเรือนะครับผมก็จะได้กลับไปร้านเนาะครับผมก็ได้ของอยู่ของกินมากมายนะครับผมก็ไว้สักประมาณ 3-4 มื้อเนาะครับผมนี่บักฮุงเฮาก็สิสุกเนาะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผมพาย่างเบิ่งสวนเนาะครับปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ลมหนาวพัดวีวีมาแล้วนะครับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับผมรักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆเนาะครับกะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมครับผม